นึ่งข้าวเหนียวอีกแล้วค่ะ อันนี้คือไก่ย่าง กินกับแจ่ว อันนี้คือไก่ทอด ทอดใส่เกลือค่ะ วันนี้กินส้มตำ อันนี้คือมะละกอแครอทขูดแล้วค่ะ กินกับส้มตำ จะมาตำส้มตำวันนี้ ใส่มะกอก นี่คือมะกอกจะตำใส่ส้มตำ กินกับไก่ย่างไก่ทอดค่ะวันนี้ อุปกรณ์ส้มตำค่ะ คนทุ่งกุลาดูค่ะ มีครบทุกอย่าง น้ำตาลปี๊บปลาร้ามะกอก ปูเค็ม ถั่วฝักยาว มะละกอแครอท อันนี้คือน้ำมะนาวค่ะ อันนี้ตำดูมะละกอค่ะ บ้านนี้กินคนละครกละครก คนละรสชาติ บรรเลงเลยค่ะ ส้มตำ ข้าวเหนียว ไก่ย่าง ไก่ทอด อันนี้ตำปลาร้าใส่มะเขือเปราะ กินคนละรสชาติ เมื่อกี้เนี่ยตำใส่น้ำปลาปูเค็ม แต่ไม่ใส่ปลาร้า ส่วนอันนี้ใส่ปลาร้าน้ำปลาไม่ใส่ปูเค็ม กินคนละรสชาติ ส่วนอันนี้จะเป็นปูปลาร้า พริกมันเผ็ดค่ะ แต่ละคนกินรสชาติ พริกเดี้ยเท่ากัน บางพริกบางครกก็สอง บางครกก็สาม แล้วแต่ใครกินเผ็ดมากเผ็ดน้อยน้ำปลาร้าทำไมมันดำดำนะ บางเจ้าก็น้ำแดงแดงปูปลาร้านี่มันหอมจริงๆนะ หอมชวนกินจริงๆเปรี้ยวหวานเผ็ด อร่อยค่ะดูค่ะ น่ากินไหมคะ ส้มตำปูปลาร้า สูตรบ้านเฮาบ่ต้องห่วงค่ะ ความแซ่บ นี่แหละของแท้อีสานเฮา อันนี้คือปูปลาร้าค่ะ ครบสูตรสูตรอีสานบ้านเฮาค่ะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆค่ะ
อันนี้ตำปลาร้าใส่ มะเขือเปราะ ส่วนอันนี้ไม่ใส่ปลาร้าใส่แต่ปูค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือไก่ย่างไก่ทอดกินกับข้าวเหนียวค่ะ